ตัวแรกนะครับ มาอยู่พักหนึ่งครับ เฮ้ยหลุด ล้างเล่น หลุดซะแล้ว ได้ครับได้ โดดถ้าดู ขอบคุณครับ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับสวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามชมช่อง Nafy Fishing Channel ผมนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ครับผมพาทุกท่านมาที่บ่อไทยนานานะครับผมอ่าอยู่หนองเสือนะครับผมตอนนี้ผมถึงบ่อแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองดูกันนะครับผมว่าวันนี้ผมจะทำกี่แต้มสำหรับวันนี้นะครับมี อ่า นานานะครับที่เจอที่คลองสิบเอ็ดทำมาตกด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่เหงาแล้วนะครับมีเพื่อนตกปลาแล้วครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผมว่าวันนี้ผมทำได้กี่แต้มมาดูกันเลย แต่สำหรับบ่อนี้นะครับผม เป็นส่วนใหญ่เป็นปลากอนะครับผมใช้เนี่ยปลายางดำนะครับผมหางเขียวครับหัวห้ากรัมนะ สำหรับช็อควันนี้นะครับมียาวแค่นี้ <laughs> ดูเดี๋ยวว่าจะหมดไหมนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับสำหรับบ่อนี้ก็ต้องเซตเบรกแบบตึงๆหน่อยนะครับงัดอย่างเดียวนะครับผม ลองดูครับไม้แรก บ่อนี้นะครับเริ่มแต่เจ็ดโมงนะครับ เขาปิด สี่โมงเย็นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องมาตอนเช้าๆนะครับ ลองดูนะครับสำหรับปลากอนะครับบ่อนี้นะครับ กอทั้งวัน กลางตีไกลๆหน่อยครับกลางๆบ่อบางทีโฮอินวันนะครับบ่อนี้นะครับ ไกลๆอย่างนี้นะครับ ลงมาปุ๊บกระชากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไล่ตีนะครับเรียงๆไปเรื่อยนะ เดินได้เลยครับทั่วๆบ่อวันนี้ จริงๆฝั่งนู้นเนี่ยกัดดีนะครับคราวที่แล้วที่ผมมานี่โอ้โห นั่งอยู่ฝั่งนี้อยู่ครึ่งวันนะครับ ได้ตัวหรือสองตัวเนี่ยข้ามไปฝั่งนู้นนะโอ้โหระเบิดเลย กัดอย่างดีนะครับ ปลาอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวนี้ลองดูนะครับแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันนะ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกอยู่พักหนึ่งครับ โดดนะดู เรียบร้อย <laughs> แต้มที่หนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับ ก็โอ้ปลา ปลาที่ตัวมีแผลนิดนึงนะครับ รอดแล้วครับ ครับสำหรับแต้มที่หนึ่งนะครับ ก็กัดไปโดนช็อกนะครับอย่างที่ว่าเหมือนที่ผมบอกครับปลามันกัดแบบเหมือนกับ ระแวงหน่อยนะครับไม่เต็มปาก ครับ เดี๋ยวลองดูแต้มที่สองนะครับ คงใช้ปลายางตัวเดิมนะครับผม ลองหาดูนะครับ น่าจะเริ่มกัดแล้วล่ะ แดดเริ่มออกแล้ว อ่ะ ตัวเดิมครับ หัวห้ากรัมเหมือนเดิม มีโดนไหมครับมีมีแท็บแท็บเลยเดี๋ยวอืม
วันอาทิตย์วันอาทิตย์โอ้โหต้องต้องคืนสองทุ่มโอ้โหกัด
เอาอยู่
กัดยังดูเลยอ่ะ
อะไรปลาอยู่หนึ่งเย็นเลยเหรอ
อยู่อยู่นู่นเลยไปไม่ได้นะ ขาดขาดทั้งวัน
เฮ้ยหลุด ล้างเล่น หลุดซะแล้ว ปล่อยตลอดนะครับผมเนี่ย วันไหนไม่ปล่อยไม่ใช่น้ำแล้ว เอาใหม่นะครับ ผมนี่ปล่อยตลอดล้างเล่นมานะครับเมื่อกี้
ประมาณนี้
ใช่ โอเคครับมาดูใหม่ครับแต่ที่สองปล่อยแต่บ่อนี้ผมก็ปล่อยประจำอยู่แล้ว ปลากอนะครับสำหรับบ่อนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย ปลายางกอเข้าไปนะครับ หาใหม่ครับ ปลาพงตกง่ายนะครับ หาใหม่ตกไปปล่อยไปครับ
ได้หาคุณยาก
ใครแล้วมาก็หลุดไปสี่แล้วผมอะ
ถ้าวันวันนี้ไม่พลาดนะสี่ห้าตัวต้องมีแน่ๆ
เออ ที่ผมยังกออยู่ที่เดิมนะครับเป็นจุดเดิมครับ ที่ได้ปลานี่คือหลุมเดิมเลยนะ ลองดูครับว่าจะมีอีกไหมนะครับ ได้ครับได้ เฮ้ยหลุด <laughs> หลุดอีกแล้ว อืม สองแล้วครับ <laughs> หลุดอีกแล้วนะครับ สองแล้ววันนี้หลุด เอาใหม่นะครับผม อันนี้โดนช็อคนะครับเดี๋ยวต้องตัดหน่อยนะครับ โอเคตัดช็อคก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นรอยไปเลย หลุดไปสองแล้วนะครับ การตกปลากระพงนะครับ ตกนี่ว่ายากแล้วนะครับ เอาปลาขึ้นนี่ยากกว่า <laughs> หลุดประจำหลุดอย่างเยอะนะครับ นี่แหละครับปลากระพงนะครับ มันเปรียวนะครับมันจะสะบัด กระชากสุดๆครับ อ่ะตอนนี้ถ้าผมย้ายมาฝั่งตรงข้ามบ้างนะครับ ฝั่งนู้นค่อนข้างเงียบละ เดี๋ยวลองมากอฝั่งนี้ดูนะครับ เมื่อคราวก่อนนี่โอ้โห บายๆครับระเบิดครับฝั่งนี้ กัดกระจาย เดี๋ยวดูวันนี้นะครับว่ามันจะมีขึ้นไหม แต่เมื่อเช้าฝั่งนี้ไม่ค่อยขึ้นนะ ครับผม ไม่เข้าฟังเลย เดี๋ยวถ้าดู ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่าเรียบร้อยตัวที่สี่ครับมาตามฝั่งนี้ครับ <laughs> เรามาตามฝั่งนี้ครับ เดี๋ยว ปลดปลาไปดีกว่า อ่ะเดี๋ยวผมปลดปลาไปแล้วผมจะมาตีฝั่งนี้ต่อนะครับเพราะจากฝั่งนู้นเงียบแล้ว ผิวสวยนะครับตัวนี้ โอเค อ่ะ ตัวที่สี่ครับตัวนี้สวยนะครับผมไม่มีแผลเลยนะฮะ ข้ามมาตามฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาปลาไปขังก่อนนะครับผม มาดูกันต่อนะครับ แต้มที่สี่นะครับเก็บเรียบร้อยนะฮะ ก็ ข้ามมาฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิมนะครับ ผมใช้เหยื่อเดิมนะครับปลายางดำหางเขียวนะครับหัวห้ากรัมนะ ผมใช้เหยื่อเดิมนะครับ ก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับบ่อนี้นะครับ มาก่อปลายางกันนะครับ <laughs> จริงๆอย่างอื่นก็ใช้ได้นะครับบ่อนี้แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่า เหมือนจะยากกว่านะครับยากกว่าปลายาง กอปลายางนี่กัดดีจังเลย อ่ะเดี๋ยวลองมาดูนะครับผม หาแต้มที่ห้านะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับ ตั้งแต่ประมาณสิบเอ็ดโมงมานี่คือเงียบมากเลย ไม่มีปลากัดเลยนะครับ นี่บ่ายโมงแล้วนะครับ แต้มที่ห้าผมยังไม่มานะครับ กำลังตามหาแต้มที่ห้าอยู่ เบอร์มันจะเงียบก็เงียบไปเลยนะครับ ไม่กัดเลย ผมจะลองเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินหากัน เดินหาตัวไปเรื่อยๆ มาแล้วนะครับ มันกัดยากนะครับ เป็นปลาเนี่ย เฮ้ยโอ้โห หลุดอีกแล้วนะครับ ปลาสวิงน้ำสะบัดหลุดเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ หาใหม่นะครับ ตัดช็อคอีกแล้ว โอเควันนี้สามตัวแล้วนะครับปล่อย อะไร ตามใหม่นะครับ ผมตัดช็อคก่อนครับ ตัวที่ห้าปล่อยไปอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมปล่อยสามตัวนะครับ ได้ตัวมาสี่นะครับหลุดไปสามนะ อ่อนอีกแล้วนะครับ <laughs> ปล่อยปลาตลอด ไม่เป็นไรหาใหม่ เวลาเหลือเยอะนะครับ ปลากอไงก็รอไม่นานนะครับ ตอนนี้ครับวนมาฝั่งตรงข้ามอีกแล้วนะครับ มาหาปลาฝั่งนี้อีกแล้ว สำหรับวันนี้นะครับก็หาค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็จะวนๆเดินทั่วบ่อเลยครับ เดินหาปลานะ วันนี้จะมีสักตัวไหมครับตัวที่ห้าของผมครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองสิบนาทีแล้ว นะครับ ยืนตากแดด หาปลานะ อุ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้โห โอ้ หลุดอีกแล้ว <laughs> โอ้ อะไรเนี่ยวันนี้ โอ้โห แรกๆก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับตอนนี้เริ่มเซ็งแล้วครับ สี่ตัวแล้วโอ้โห
มันเหมือนว่ามันกัดไม่เต็มที่
ใช่ครับ
มันตบนิดๆ
อืม ช็อกไม่เป็นรอยเลย ช็อกไม่เป็นรอยเลยครับ
พวกนี้ผ่านกูว่าตบจึกไป
อืม
เจอเบ็ดมันหลุด
โอ้วันนี้สี่ตัวแล้วครับ เก็บได้สี่ปล่อยสี่ครึ่งนึงเลยนะ อืม ช็อกไม่เป็นรอยเลย โอ้โห กัดแบบนี้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ มีครับ <laughs> โอ้ โอ้โห เหมือนกันไม่เต็มที่นะปลาวันนี้ รวมวันนี้ที่แปดแล้วนะครับถ้าเอาได้หมดทุกตัวนี่คือแปดตัวแล้วนะครับ หลุดสี่วันนี้ โอ เคเป็นไรหาใหม่ครับมีเวลาอยู่นะครับตอนนี้บ่ายสองครึ่งนะครับ บ่อนี้ปิดสี่โมงนะครับ ผมกะว่าถ้าได้ตัวนี้ก็ว่าจะกลับแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็อยู่สี่โมงเย็นนะครับแก้แค้นหน่อยครับหลุดไปสี่ มาดูครับมาลุ้นกับผมนะครับว่าผมจะได้ตัวที่ห้าหรือเปล่านะครับ เป็นห้าสิบนาทีสุดท้ายนะครับ ก่อนบ่อจะปิดนะครับ บ่อนี้ปิดสี่โมงเย็นนะ ผมจะมาตามหาตัวที่ห้าของผมนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับตัวที่ห้า ห้าสิบนาทีสุดท้ายนะครับ เรามาดูกันนะครับมาลุ้นกับผมกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ กับ บ่อไทยนานะครับผมวันนี้ก็มันไปนะครับผมปล่อยปลาไปเยอะ <laughs> มากับน้านะครับ น้าจะตกด้วยกันที่มสิบเอ็ดนะครับผมก็มานั่งคุยกันนั่งตกปลาเล่นกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับสรุปนะครับผมผมได้สี่ตัวนะครับผมปล่อยไปสี่นะครับครึ่งต่อครึ่งนะครับอ่อนมากช่วงนี้นะครับ ก็ สนุกดีนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับคอนเทนต์หน้านะครับอ่าถ้าที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับรบกวนกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คอนเทนต์หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ